Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. จวดฉลองวันเกิดให้เสี่ยเบิร์ดครับวันนี้ครับ
ครับผม
กับเมนู เกาหลีเขาเอิ้นเมอุนถังครับพี่น้องต้มปลาครับ
ต้มปลาครับ
ต้มปลาแบบอันยะครับพี่น้องโอ้จวดจ้าดแล้ว กินครับ ของแซ่บครับมื้อนี้อ่ะเสี่ยมา
ครับ นะ
ต้อนรับต้อนรับ
ขอบคุณครับผม
อย่างเป็นทางการครับ
อืม เบ้ย
มาเนี่ย ข้างน้ำแดงครับมื้อนี้
น้ำองุ่นน้ำองุ่น
น้ำองุ่นครับบ่อันนั้นมาได้ครับจวดจ้าดวันกินข้าวแซ่บครับพี่น้อง
น้ำองุ่นดอง อื ม
เฮ้ย คือหักแล้วเสีย
เบอร์
ต้องเมาหลายใจห้างเฮาแซ่บคือเก่า เสี่ยเบิดบ่ออกกล้องแค่เทียผมว่าเอ้า
มันต้มธรรมดาให้ต้มใส่กระมังครับมื้อนี้
เออหมอใหญ่ครับมื้อนี้หมอใหญ่ หมอใหญ่เนาะเออพี่น้องเนาะ ปลาหยังบ่ล่ะปลาเกาหลีผมบ่รู้จักชื่อครับ
ปลากระบอกไง
ปลากระบอกไงคือมื้อนั้นบ่
มันคือมื้อนั้นละ
อ๋อ มื้อนั้นเขาเอิ้นทงเดถัง
แบบมื้อนั้น แบบมื้อนั้นบ่มีละบ่มี
ทงเดถัง แต่ว่าอันเกาหลีเขาเอิ้นแมอุนถังกันเนาะเอ้า
โอ้ยขออนุญาต ขอบคุณครับผม
โอ้สวดสวดสวด
เอ้ย
พี่น้องเอามาหันขางไว้คือปิ้งปลานะครับมันใหญ่โพด ลูกพี่ว่าจะกินน้ำไปไสบ่ล่ะฮึ
มื้อนี้เขาบ่หั่นข้างครับเขาหั่นหน้าใส่คือต้มปลาครับมื้อนี้
เพิ่น หันหน้าใส่ต้มปลาพี่น้องโอ้ มื้อนี้บ่เอาเข่าเด้อครับมื้อนี้
เอ้ย
จวดจ้าดอย่างเดียวโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดจานเด้อ
หันหน้าใส่ไหมเสี่ยเออหันสั่นไหม
มา
คือพี่น้องไป สดน้ำเข้าไปเขาน่ะ
อืม อืม
แซ่บก่อนเนาะปลาเกาหลีกินไปกินมาก็แซ่บของเขาอยู่
มีสองปลาไม่มีกัน
กลางให้เยอะ
มีตาเดียวกับ กระบอกไหมเขาเอิ้นกระบอกไหม
มื้อนี้เต็มที่มื้อนี้ ไม่หมดไม่เลิกกินเราก็นอนหลับสบายเลยมื้อนี้ ฉลองวันเกิดให้เสี่ยได้มื้อนี้
ขอบคุณครับผม
กินน้ำแดงมื้อนี้ ปกติว่ากินเป็นปีอยู่แล้วเนี่ย
อืม เอิ้นว่าเพื่อสุขภาพจาน
เพื่อสุขภาพบ่
ไม่ได้กินหลาย กินเป็นยากินเป็นยา
กินแล้วก็นอน
เออ ทานจานนะ
มันยาวไปเนาะ
อืม
แน่น เกาหลีคันกินไปเรื่อยเขาจะเอามาม่ามาลงเลย
อืม
มาม่าตบท้าย
น้องใส่อีกก็ได้
คันมันกินเขาเขาก็สิ คันมันกินอันแนวคลุกเขาได้เขาก็จะเอาเขามาใส่
อืม
ของย่างสไตล์เกาหลี
อืม
พวกปิ้งย่างเป็นกระทะ สุดท้ายเขาจะตบเขาคันน้ำทั้งนี้เขาจะตบโดยเส้นมาม่า
โอ้ได้
สไตล์การกินเขา เส้นมาม่ามาลงสุดท้ายก็ซดแซ่บแล้วนะ
คืออาจารย์คือ
แต่อันนี้หม้อใหญ่กว่ามันบ้านนั่นแหละ <laughs>
โอ้ สุดยอดครับ
โอ้ลูกพี่ว่าจะเอาสีขาวให้มันได้วงหนึ่ง
เดี๋ยวบอกกันไหมบางลง
บอกแพงบอกแพงนั่นนะ
อืม
ประมาณมากินบ้างนะ
อืม
แต่ว่าคือออกนี้บ่ล่ะ
ครับเนี่ยมันลง เห็นโต๊ะสามบอกกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยประมาณนั้นบ่
จับใจความได้คือว่าไปฮับเมียนะไหมผม <laughs> ฟังรู้เรื่องนะครับไปจับใจความเอา
เนี่ยมันบ่อยากมาที่มันอาย
มัน เห็นผมมันอายเลย
เฮ็ดหยังกันบ่สะดวกพี่น้อง อยู่หลายคน คือบ่ไปบ้านผู้สาวพูน แย่ก็ได้ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
อยากกินน้ำอยู่บ่กล้ากินนะ น่าจะเริ่มต้องต่อเนื่องเริ่ม
มา ผมกับ
ต้องต่อเนื่อง ที่จริงมันต้องมีแก้วของมันต่างหากก่อน
มันเนาะแก้ว
อันนี้มันสายอ่ะจวดตัวนี้จวด
เพื่อสุขภาพครับ
ยกบุ๊กยกบุ๊กไปแล้วตะกี้ สีเขียวอ่ะล่องมือแล้ว มันจะได้กินข่อยเนาะ
หนึ่งในตองอูใช่ไหม
หนึ่งในตองอู จนไปอิสราเอลว่าได้ไปแล้ว
ดีแล้วอาจารย์ ต้องขอบคุณเขาเนี่ย
ต้องขอบคุณเนี่ย ที่เฮ็ดให้บ่ได้ไปอิสราเอลครับพี่น้อง คือว่าเราเนาะวาสนามาอยู่นี่ อยู่เกาหลีคือเก่า แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนกับแซ่บเด้อล่ะ จวดจานฮ้อนๆวูบวาบเนี่ย
ตอนแรกลังเลอยู่ จะไปซื้อไก่บ่เนี่ยเนาะ
ปลานี่นะเพื่อสุขภาพ
เออก็เลยบ่ก็เลย
คันมันใกล้เนี่ยมันบ่แซ่บเด้ มันทอดไปโดน
อืม
ปลาเนี่ยโอเคไหม
ก็เลยเปลี่ยนแผนก็เลยไปนะ
คือ กินแล้วนอนแซ่บกันยัง บ่ได้กินโดนแซ่บยังเนาะ
ไปจ้างไปปลาตาเดียว
บ่ทันเคยไปกินหอยบ่ เดี๋ยวลองไปจัด
อยากลองมาจัง
แล้วหนาหนาวเลยของกลับบ้านมาก่อน ร้านนี้มันเล็งกว่า
แม่นอยู่ หลายอีเวนต์
กูน่ะกลับบ้านมาหน้าหนาวพอดีมันต้องหนาวเลย กินแล้วไปหาหม้องนอนนะ สิกลับมานอนบ่แซ่บ
อืม
เฮาตัวที่นั่งรถไปมันก็นั่นตัวเนาะ
แม่นอยู่
บ่ทันเขาสิปิดแล้ว กินน้องหาครับหม้องนอนอยู่ในข้างใน โอ้พี่น้องไปมากเว้าสาธุสุขดิบไปนั่นนะครับ
ครับ
กินไปนั่นนะครับเสวนาในพระเขาพี่น้องโอ้อันนี้เอามาเสียง ตรวจจ้า
ขอบคุณครับผม
โอ้
อืมรอก่อนจาน
เร่งนะบาดนี้
ใจเย็นได้อใจเย็นใจเย็นเขามี
เริ่มแล้วพี่น้อง
อันหมดอีก ขวดใหญ่จาน
ขวดใหญ่อีกว่า
แม่น พูด เบิดแล้วเนี่ย
ขวดใหญ่มันเปิดได้บ่ล่ะ ไม่มีเปิด
ต้อง ไหนได้อยู่
กำลังเสียบแล้ว ขวดหน่อยแพงกว่าขวดใหญ่เด้
อืม เอาอย่าง อาชิโร่ ดิว โอ้เยอรมันเลยนะ 13.5
อันนี้มันบ่ทันสิติดโดนคันว่าเฮ็ดโดนแพง ยี่ห้อนี่สุดยอดแล้ว แซ่บคือเก่าพี่น้อง เมื่อไหร่กินโดนเสีย
นั่นแหละนะ ค่อยๆอย่าเร่งอย่าเร่ง
เอาจวดอีกนะฮะ
ค่อยๆไป
หน้าพี่ล่าบอกมันสิโดนบ่เพราะงั้นเราเขาจะ30 นาทีเขาจะยังไปเลย <laughs> พี่น้อง ได้ที่ไว้ทั้งนี้พี่น้อง เอาจวดอีก
อืม
<laughs> มันแสบนะ กินกับน้ำแดงเข้ากันปะล่ะ ปกติอัน ปลาเปลือเนี่ยเขาจะกินกับน้ำขาวครับแต่ว่านี่โอ้น้ำแดงอะแสบเหมือนกัน
แซ่บคือเก่า
เจ้าแล้วพาของเองเนาะ
ผมเล็งหน้าเหมือนเจ้าเล็งเจ้า <laughs> บอจังบอ
ยังไง ไม่ กินไปกินมารู้สึกว่าสิ รับสัมผัสที่สามเลยครับ
นั่นบ่ ที่เขาไล่ก็ได้นะอาจารย์
หืม
ไล่ก็ได้นั่นน่ะ
ไล่ไล่ไหมครับพี่น้อง
เอานี่ เอานี่ลงซ้ำไงอย่างนี้
ไว้ทำนี่เด้อครับพี่น้องแซ่บย่าง
ครับผม
ขอให้คนดีวันเกิดในปีนี้ อยู่ดีมีให้อยู่ดีมีห้างคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการครับ
ครับ
ขันจะได้เมียเกาหลีก็ได้ตามประสงค์ขันจะรวยก็คูณละครับร้อยล้านพันล้านหลายถึงก็เก่าครับเนาะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดบางทีจบก็ขอให้เจริญด้วยอายุวัฒนะสุขภาละ ปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งๆขึ้นไปเด้อครับอยู่แดงที่อยู่ดีมีแห้งทุกคนสวัสดีครับ
นี่ครับผม
ไล่อะไรตัวมันใหญ่เลย